เป็นโล่ไหม บอกว่าตัวนึงไม่ได้ซักจ้ะ เอาคือบ่ต่ำ ต่ำอยู่ ฮะ บ่อยู่นี่ติ ก็แค่แค่ใช่ไหม กองขี่ดินแหวกออกได้พอดี งามเติบอยู่เด้ มันโดดขึ้นแล้วมันซักบ่ถือ มันซักบ่ถือมันโดดขึ้นฟัง มันอัน ตัวทอด ด้ามมีดนี่นะใหญ่กว่าด้ามมีดเนี่ยนี่แหละ เนี่ยนี่แหละ
สวัสดีครับ มื้อนี้พามาสักสุ่มครับผม ตามห้วยหนองคลองบึงเฮาครับผม ฝนก็บ่ตกนะครับเนาะน้ำก็ลดลงเร็วครับ ก็ตามวิถีชีวิต หาอยู่หากินครับผม หาอยู่หากินกลางคืนครับ ส่องหาตามริม ห้วยครับ
ต่อไปผมว่า
ฟังต่อไปผมว่า
ว่างอยู่โลกส่งเลย
ว่างอยู่โลกส่งเลย
มันว่างที่ผมบอกไว้มันว่างต่อไป
เป็นว่างที่ผมคงไว้เป็นว่างต่อไป
เห็นยังไง
เห็นยังไง
บอกว่าตัวนึงไม่ได้ซักจ้ะ
ปลาตัวนึงไม่ได้ซักจ้ะ
ตัวแรกมาแล้วครับผม แต้มแรกพี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับมาลุ้นน้ำกันครับผม
งามอยู่ดิ
มาลุ้นน้ำกันครับแต้มแรกครับผม
แต่หัว
สิเป็นปลาอีหยัง
บ่อยู่นี่ติ
บ่อยู่
แค่แค่ใช่ไหม
ก็แค่แค่ใช่ไหม
มาลุ้นน้ำกันครับ
ป้องอัน
ป้องอัน
ขี่กระลุนอันนี้พอดี
ขี่กระลุนอันนี้พอดี
ป้องขี่ดินแหวกออกได้พอดี
ป้องขี่ดินแหวกออกได้พอดี
งามเติบอยู่เด้
งามเติบอยู่เด้
มาแล้วครับผมอุ้ยใส่สวยๆแล้วครับปลาช่อนครับผม ปลาช่อนปลาคอบานเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะ สวยๆเลยครับ โอเคครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ มาลุ้นกันต่อครับผม มาลุ้นต่อครับผม มาลุ้นน้ำกันต่อครับ มาแล้วครับผม แต้มต่อมากับมาแล้วครับมาลุ้นกันครับผม เป็นวิถีชีวิตนะครับเนาะ การหาอยู่หากิน บ้านนอกบ้านนาครับผมหนาแรงครับ น้ำลดลงครับผมหนาแรงน้ำลดลงครับ ปูปลาหน้าน้ำก็สิหลายครับ หากินตามวิถีชีวิต ชาวบ้านครับผม วิธีการเด้อครับเด้อวิธีการครับ วิธีการเฮายางในห้วยเด้อครับพี่น้อง ยางในห้วยสองคนสิดีนะครับผม ยางตรงกลางห้วยเลยครับน้ำที่ลดๆนะครับยางตรงกลางเลย แล้วก็ส่องไฟ ริมๆนะครับ ส่องไฟริมห้วยริมตะฟังครับผมริมตะลิง ส่องฟังไผฟังมันครับ ก็สิเห็นปลาเลยครับเพราะว่าเฮายางเฮายางอยู่ข้างกลางนี่
ไปปลา
ไล่ปลาขึ้นครับผม
ไงคือไผ่จวดเลยเว้ย
เฮายางอยู่ข้างกลางนี่ไล่ปลาขึ้นตะฟังครับขึ้นริมตะฟังริมตะลิง ลางเทื่อก็อยู่ซื่อๆลางเทื่อก็ลอยสวนเฮาเฮาสักซุ่มเลยครับผม มาลุ้นกันต่อครับผม มาลุ้นกันต่อแต้มนี้ครับ
ตามนี้
มาลุ้นกันต่อแต้มนี้ครับ ที่เป็นปลายังครับผม มาลุ้นน้ำกันครับ มาแล้วครับปลาดุกครับผม ปลาดพี่น้อง ใส่งามๆครับผมตัวนี้
จะอ่อนตัวบ่ดู
ใส่สวยๆแล้วครับ
ว่ามันสิบ่ทันยุบเลิก
เอากันระวังนะครับปลาดุกระวังมันต่ำมือครับผมปวดแห้งครับ ปลาดุกต้องระวังครับพิถีพิถันในการจับครับผม
รถรถ
ปลารดก็มีพี่น้อง บ่มีปัญญาสิเอาครับผมปลารด นี่เลือกครับ เบิ่งแต้มนี้ครับพี่น้องเบิ่งแต้มนี้ นั่นครับ เบิ่งแต้มนี้น้ำกันครับผม
โดดขึ้นแล้วมันตักบ่ถือ ตักบ่ถือโดด
ซักบ่ถือพี่น้องปลาเสด็จโดดขึ้นฟังครับน้ำ ซักเอาเทิงฟังเลยครับผม
มีมันสีมัน
ท่านอยู่ครับ
มันหลีมันหลีข้าใหม่ข้างาใหม่ง่าย
มาเบิ่งใส่น้ำกันครับผม ผู้ยปลาคอพี่น้องใส่สวยๆครับผม
ก็
ใส่สวยๆใส่งามๆครับ มื้อนี้ก็ไปสองคนนะครับเด้อมื้อนี้ไปหาสองคนครับผมคือเก่านั่นแหละครับ ค่อยมีหมู เว้านำครับผม
โดดฟังเนาะ
ไปสองคนก็มีหมูเว้านำครับ ใต้ปูใต้ปลาไปกันย่างคุยกันไปครับผม ทั้งหมานทั้งมวลครับผม ทั้งหมานทั้งมวลครับไปผู้เดียวมันเงียบเหงาครับผม มาเบิ่งแต้มกันต่อไปกันเลยครับ นั่นครับ จริงๆคลิปอะยาวอยู่นะครับเด้อคลิปยาวอยู่ ผมตัดออกครับผม ตัด สั้นๆครับเฉพาะ
เดี๋ยวมัน
ช็อตเอาปลาครับผมเพราะว่าคลิปยาวแห้งครับผม
มันต้องตัวงาม มันงมเบิ่งตัวหน่อย
นี่ครับ ในรุ่นนี้แหละครับหลายครับพี่น้อง ปลาช่อน ใส่เข้มครับหลายครับปลาเข้ม หลายครับผม ก็เอามานะครับเนาะเอามา
ระวัง
ปนมาแกงครับผมมาหมกมาออมครับ
ก็ขอบปูใหญ่เนาะ
มือใดได้หลายก็มาแจกพี่แจกน้องครับผม แจกพี่แจกน้องแจกกันกินครับผม
แม่น ไปไป ยับให้เจ้ากันเลย
นี่ครับ สวยๆครับ มาลุ้นกันต่อครับผม
คุณไหลคุณไหลจนบ่รู้ว่าไป
ถ้ามองได้น้ำ
เดี๋ยวบ่
ใสจักน้อยก็ดีครับแต่ถ้าน้ำขุ่นก็ ทีเดียวหาปลายากครับผม น้ำขุ่นก็ส่องไฟส่องพอเห็นปลาเนาะครับเนาะ
อยู่น้ำหล่อหินลอย
อีกรอบนึงนะครับเด้อวิธีการ เดินในน้ำนะครับย่างในน้ำ ย่างอยู่กลาง ห้วยเลยครับ เพราะว่า น้ำบ่เลิกหรอกครับ เราหาไต่เฉพาะ ว่างที่น้ำตื้นๆครับ
มันถึกไหมซุ่มเบี้ยงนี้แล้ว
ช็อตนี้เสียดายแห้งครับผม ตัวนี้เสียดายแห้งครับปลาคอใส่โลโลกว่าครับ จังหวะซักซุ่มลงไปแล้ว
เป็นโล
ไม่ ขวางอยู่เนาะครับเนาะ
ถ้าบ่ข้าไม่เบี้ยงนี้ก็สิอยู่
สักลงไป
ต่ำก้นที่แหม่
ปลากระโดดต่ำค้นเลยครับเพราะว่าบอยู่ครับผม สักลงไปซุ่มข้าใหม่ครับ ปลาตกใจโดดต่ำค้นครับผม นี่ครับอีกตัวนึงครับผม นี่อีกตัวนึงครับตัวที่สองบ่ได้กันครับอยู่น้ำเลิกพอครับ ใส่ใหญ่สองตัวซ้อนๆเลยครับผม ต้องมีแก้มือครับผม ช็อตแบบนี้ต้องมีแก้มือครับ ว่างนี้ครับ ว่างนี้พอตัวใหญ่สองตัวซ้อนเลยครับใส่โล่สองตัวซ้อนเลยครับว่างนี้ ต้องมีแก้มือครับ มาเบิ่งแต้มนี้น้ำกันต่อครับผม แต้มต่อมาครับผม นะครับ ยูบยู มาลุ้นกันครับผมยูบยูครับ
ซักไม่ได้
พ่อปลาดุกระวังนะครับพ่อปลาดุก ระวังมันตอดครับผมอันนี้ปลาคอครับ นะครับใส่สวยๆครับผม เมื่อนี้กับมานอยู่ครับผม จากที่ไทยเบิ่งก็ได้ปลาหลายตัวแล้วครับเนาะ หาอยู่หากินครับ
น้ำบกจังหน่อยได้ความ เนี่ยน้ำมันน้ำมันจังหน่อย
สวยๆครับผม นี่ครับอีกแต้มนึงครับผม ท้ายตอนซักบ้านสวยๆครับแต้มนี้ ท้ายตอนซักบ้านครับแต้มนี้ เกือบหลุดครับผม ปลาตัวใหญ่ครับ ดิ้นแห้งเกือบหลุดมือครับผม ครับ มาอัปเดตผลงานนำกันครับผม ปลาคอปลาดุกนะครับเนาะ ปลาดุกงามๆเลยครับปลาดุกสามตัวปลาคอก็หลายตัวอยู่ครับ หาอยู่หากินครับผม ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้ำครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ